ป้าพี่น้องเอ้ยผู้ จักหัวยังหัวยานอนลำช่วยอยู่ แมงจิรอเฮา บ่ได้หน่อยจังนี้เลยพี่น้องเอ้ยผู้
มีตัวใหญ่เนาะ
มีตัวแม่ไข่เนาะก้นขี่ตู้อันต้นอยู่
ผมน้องเดียวสะดวกก็ให้เบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเลย
ป้า มามามาพี่น้อง มากินขั่วแมงจิรอมสาวพรมื้อนี่ ซื้อตั้งว่า500โตพี่น้องเอ้ย ซื้อสู่พ่อแม่กินมื้อแรงเนาะ
250,000 ติ นี่พี่น้องเลย
โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อหมู่เพื่อน FC ของสาวพรว่านฮาเวิร์ดสกุทุกคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวพรมื้อนี้กะตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยสาวพรก็ไล่สั่งจิโร่มาพี่น้องเอ้ย500โตเนาะ คันตีเป็นเงินเฮากะสิตกอยู่250,000พี่น้องเอ้ย250,000เงินกีบเนาะถ้าว่าเป็นเงินบาทกะ หลายร้อยเติบพี่น้องเอ้ย เกือบ500พุ่นเลยเนาะ
เด็กพี่น้องยังไป
ถ้าว่าตีเป็นเงินบาทกันเนาะเป็นกระสอบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สั่งเพิ่นมา500กูโต ไล่กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยสะพอนกับสิมาใส่เนาะแบบเนาะ ใส่ไว้ขวดทำเมนูกับข้าวตอนแรกพี่น้องเอ้ย กระสอบหนึ่งเลย <laughs> นี่เด้พี่น้อง จีรอหรือว่าจิ้งดีดเนาะ ที่สะพอนได้ซื้อมากะ500โต โตละ500พี่น้องเอ้ย กระตกอยู่250,000มาทำเมนูกับข้าวแรงขวที่รอสู่ครอบครัวกินพี่น้องเอ้ย ปาเตะ
นั่งใส่แมงจิรอพ่อพี่น้องเลย
โอ้ยสบายดีเด้อ
ทางเฮาก็ได้ซื้อน้ำมันเขาเจ้าเนาะเพราะว่าสั่งเขาแล้วเนาะให้เขาเอากิโลมาส่งให้เพราะว่าเขาเจ้าก็หน้าใกล้ป่าใกล้หยังเนาะ เจ้าสะดวกก็ไปพุดอยู่พ่อพี่น้องเลยก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้ไปเนาะเพราะว่า
ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ
อยู่น้ำงัวน้ำควายพ่อพี่น้องเลย
คือสีไข่แล้วเดี๋ยวนี้หามไง
ตัวนี้สะดวกไปใส่น้ำป่าเพิ่นก่อน
นี่ตัวใหญ่พี่น้องคือสิเป็นเมไข่เลยเนาะเพราะว่ามันเดือน9เดือน10เลย
ตัวมันเด้เนาะ เมื่อคืนนี่ก็กินขวดที่รอพ่อพี่น้องเลย ติดใจก็ได้สั่งให้เขาเจ้าขุดมาให้อีกเนาะ เมื่อคืนนี่ซื้ออะไร20,000เนาะพี่น้องอ๋อมีตัวไข่ โดยสบายดีเทื่อเด้อเนาะ วันนี้ก็มานั่งใส่กิโลพี่น้องเลยสั่งเขาเจ้าเขาเจ้าก็มาส่งเลยเนาะ กิโล500โตแล้วแบบว่า500โตเนาะโต500พ่อแม่พี่น้องเลยคันว่าตกเป็นเงินเท่ากับ250,000กีบพี่น้องเลยกิโล 500โต
โอ้ย
เมื่อคืนนี่ ขัวอยู่เนาะพ่อพี่น้องซื้อ20,000
นี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยจิ้งดีดเนาะนี่ มาทำเมนูขั่วทอดหรือว่าจืนขั่วยาน้ำมันก็ได้พี่น้องเอ้ย
มีตัวให้ไข่ มาใส่กระซ้ำต่างหากบ่นี่ ใส่ขี้ไปเลยนี่ได้บ่
ป้าพี่น้องเอ้ยผู้ จักหัวยังหัวยาเนาะลำช่วยอยู่ แมงกิโลเฮา บ่ได้หน่อยจังนี้เลยพี่น้องเอ้ยผู้
มีตัวใหญ่เนาะ
มีตัวแม่ไข่เนาะก้นขี้กับตู้อันต้นอยู่
ผมน้องเดียสะดวกก็ให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเลย
ป้า มามามาพี่น้อง มากินขวแมงกิโลมสาวพรมื้อนี่ ซื้อตั้งว่า500โตพี่น้องเอ้ย ซื้อสู่พ่อแม่กินมื้อแรงเนาะ
250,000 ติ นี่พี่น้องเลย
เอ๊ะ
ไอ้พ่อปืนนั่นนี่นะแล้วอะไรตัว
มอเน่มอเน่
มันจะได้มือ ไปคิดว่าเด้อ
ใส่กิโลก่อนเนาะพี่น้อง
มามาพี่น้องมาใส่จิรอคือ หลายหลายพี่น้องเลย
มาป้าป้า ป้าคู่ในแข้งนะ
สามัคคีกัน
มาใส่จีโร่เดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เซ็งแล้วไว้เนาะ
สบายดีนะป้าสบายดีโก้ไหม
สบายดี ใส่จีโร่ใส่จีโร่
เมนูขวดกิโล
ซอยกันมันจะแล้วไว้พี่น้องเลย โอ้ซอยกันเฮ็ดแล้วแล้วก็เฮ็ดแนวใหม่โอ้ตาย
มันเนาะนี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยจีรอกับพวกนี้พุ่นมันสีฮอด
ปีกมันออกว่ะ
เดือน 10เดือน11เนาะมันสีไข่อะไรนี่
เดี๋ยวมันก็ลอกคราบแล้ว
มัน
เดี๋ยวมันกับผ้าพี่ไว้แล้วพี่น้องเลย
หลายๆคนก็
จะออกมันก็เบิดแล้วนี่
บ่สู้ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยจีรอมันจะอึด
อันนี้ก็สั่งเขามาให้นี่
จีรอก็เป็นราคาขึ้นอย่างนี้ตัวละ500แต่พรก็ซื้อเอา500ตัวมื้อนี้เนาะ
เป็นเงินอยู่250,000เนาะ
แม่น250,000 250,000กีบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
อีตัวใหญ่
จนครบมือเดียว
ครบมือ
หาขวดมันยากอึดทุกอย่างเอาให้ไปเลย เฮ้เบิ้ง
สามสาวสามพี่น้องมื้อนี้เนาะ ซอยกัน
คือกันว่าเตียว
กลัวใส่ไปมันขี้กู ใส่เกลือละลาย
สะพอนสินำไปทอดพี่น้องเอ้ยทอดจนมันกรอบพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ทอดเนาะ
ทอดกับขัวไม่ได้คือกันเนี่ยเนาะ
แม่น บ่คือได้บ่ทอดกับเฮาขวดทอดกับเฮาใส่น้ำมันหลายๆทอดจนว่ามันกรอบคือเฮาทอดน่องกรอบน่องไก่นี่
ทอด
แซ่บกว่าทอด
ให้ สาวพรลงมือเนาะ
ตอนนั้นพ่อแผ่น้อยเพิ่นเป็นพ่อค้าอันขายจิรอเนาะ สาวพรก็ทอดกินคู่มื้อคู่มื้อ
มือก่อนเคยเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายกิโลตอนนี้เป็นลูกค้าซื้อกิโล
แม่น เมื่อก่อนนั้น
ซื้อกิโลมากิน
หาคุดขายเพราะว่าตอนนี้มีลูกน้อยแล้วมันไปใส่บ่ได้แล้วก็เลยซื้อเอาพี่น้องเลย
ฮะ ไปยัง เอาเงินให้ได้บ่
เอาให้แล้วให้เลยค่ะ
ออกได้ปีกมันน่ะ
พี่น้องเอ้ย เฮาก็ใส่เลยเนาะ หลายพอสมควรพี่น้อง500 โต ทางสาวหลวงกับป้าก็ยังใส่อยู่พี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วเลยเนาะ
มึงเลยกูได้กลัว
เบิ่งสะพอนสิถามเบิ่งเด้อ ถามป้ากับสะดวงเบิ่งเนาะแมงจิรอนี่เฮ็ดได้ไดกินจังสิแซ่บนี่เนาะ
ไงปะ
ระหว่างขั่วเอากับทอดเอากับแจ่วนี่ชิมเจ้าว่าตัวใดแซ่บ
ข่อยมาคั่วข่อย
ขวางพ่อยังบ่เคยกินจักเทื่อ
ทอดยังบ่เคยกินเนาะ
จะทอดให้กินบ่เลย
อันแจ่วนี่ก็แซ่บคือกันได้ป้าเอ้ย
แต่มันใหญ่เจียวแทบมันใหญ่ดอก
มันเนาะ
แก่เลย
มันแก่แล้วเขาก็ ขั่วเอาก็แซ่บมันใหญ่อะ แจ่วนี่สะพอนก็เคยแจ่วอยู่เอาแจ่วแล้วแล้วก็เอาผักขั่วหอมใส่แล้วก็เอาน้ำแมงดาเด้ซิดลงไปป้าแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมกุ้มแจ่วจิรอกันเนาะ หลายๆคนก็อาจสิเคยกินแน่บ่เคยกินแน่ขั่วแจ่วแมงจิรอนี่สำหรับสะพอนอยู่บ้านนอกนี่โอ้แจ่วกินประจำพี่น้องเอ้ย
ทีหนึ่ง
สมัยตอนสะพอนยังเป็นเด็กน้อยก็หาขุดตลอดเนาะ
แซ่บทีหนึ่ง ใหญ่มาซื้อบัดนี้
ขุดเสงกันกับหมู่ได้ว่าไผสิได้หลาย
ใหญ่มากอะคุดบ่ได้บ่
แต่ตอนนี้ก็มีครอบมีครัวแล้วก็ยากลูกยากเต้าแน่ก็บ่ไล่ไปขุดพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาอยากกินเฮาก็ไล่ซื้อเอาแน่ค่ะบัดมีเงินมีคำก็ทำอยากก็สั่งเขาเจ้าเอามาให้พี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็พากันได้ใส่จิรอไว้เนาะ ไว้ให้กินมื้อแลงพุ่นแหละเนาะ แต่ว่ามื้อแลงนี่ ตอนคั่วหรือว่าตอนกินนี่อาจสิบ่ได้ถ่ายก็มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันค่ำมันมืดอะเฮาก็ยากหลายอย่างหลายแนวเนาะอาจสิบ่ได้ถ่ายหรือว่าตอนกินตอนคั่วเนาะก็ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนที่เฮาใส่เฮาหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สาวพรก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวพรเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพบพ้อกันในคลิปหน้า สบายดีนะป้าเอ้ย
สบายดี
โอ้ย